สวัสดีครับผม วิถีบ้านนา มื้อนี้สิพามายามโต่ง แล้วก็มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกนำครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตก ทั้งฝนทั้งลมครับ ตกแฮงอีหลี น้ำอยู่บ้านเนี่ยไหลจนๆ เลย ก็เลยสิออกมาส่องเบิ่งว่ามันมีน้ำไหลลงโต่งบ่ซั่นเด้ กับส่องเบิ่งเห็ดปวก ที่เคยเก็บเอาอยู่นำโพนนำ จะมีเห็ดปวกเกิดบ่ ไปเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง ยังเป็นฝนตกแฮง ปลามันก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ปลามันขึ้นนำคลองน้ำที่มันไหล เบิ่งน้ำก็ฮู้ครับว่าน้ำมันล้นคันแทบ่ ถ้าน้ำล้นคันแทก็เป็นว่าใช้ได้ น้ำไฮ่นาบ่ล้นคันแทปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็หลายเติบอยู่ เดี๋ยวส่องเบิ่งเห็ดปวกอยู่ในโพนนี่ก่อน บ่มีพี่น้อง ส่องเบิ่งเห็ดปวก มันมืดๆ มันยังเหลียวบ่เห็นเห็ดคักปานใด น้ำก็เต็มไฮ่นาแล้ว พู้นน่ะ น้ำขึ้นเต็มไฮ่นาเลย โอ้ น้ำไหลแฮงเติบพี่น้อง จะแม่นปลาขึ้นยามมื้อคืนก็ฮอดไฮ่นามับพุ้นละ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำหน้าโต่งก่อนพี่น้อง มันไหลแฮงบ่ น้ำหม่องนี้ก็มันบ่ล้นคันแทนะ มันบ่มีน้ำไหลมาถ่อนกัน น้ำก็ขึ้นหลายเติบอยู่ เพราะว่านาไฮ่นี่น้ำมันแห้งไหม ขึ้นหลายเติบอยู่ น้ำไหลอยู่พี่น้อง แต่ว่าไหลบ่แฮงปานใด นี่ ส่องกันนะ จะขี้ละเงีย ปลามันบ่ลงดอกพี่น้องเอ้ย น้ำมันบ่แฮง น้ำก็ล้น ล้นไฮ่นาอยู่ พุ้นน่ะ เสียงน้ำไหลจากๆ อยู่ มันคันแทขาดบ่พี่น้อง โอ้ ฝนตกคันแฮงพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนทั้งลม ต้นไม้นี่ เอ้ย หักเท่านี้ระนาดเลย อยู่ทั้งในบ้านน่ะ ตื่นขึ้นมื้อเช้านี่ไปเลาะเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดปวก โอ้ งู งูมันมาดักกินปลา ไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง อ้าว มีอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย เห็ดปวกอัน อิหยังก็ล่ะ เห็ดปวกตาบ เดี๋ยวสิเปิดไฟเบิ่งพี่น้อง บ่ได้เอาไฟนะมา สิเปิดไฟจากกล้องโทรศัพท์ให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกไอ้นั่น ปวกตาบ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย พี่น่ะ พี่น่ะ โอ้ เต็มเลยพี่น้อง พี่น่ะ ทั้งดอกนี่ อันนี้กำลังขึ้น โอ้ เต็มพี่น้อง เต็มเลย เห็ดปวกตาบพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอากันพี่น้องเลย เดี๋ยวขอเวลาตั้งกล้องแป๊บนึง วานบ่ได้ออกมาเบิ่ง โอ้ แต่ดอกคักๆ พี่น้อง นี่นะ ปวกตาบ ดอกน้อยๆ จงไว้ซะก่อน เนี่ยพี่น้อง เห็ดปวกตาบ มันยังบ่ทันได้บาน <coughs> อันดอกน้อยๆ มันเกิดเต็มโพนอยู่นะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งดอกน้อยๆ อาจจะบ่เห็นฮู้กันได้เด้อ เพราะว่าบ่ได้ใส่ไฟส่อง แม่นหมดเลย ดอกน้อยๆ นี่เป็นดอกน้อยๆ ดอกนี้ใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวเอาออกกัน โอ้ ต้นน้อยๆ นี่ เฮ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง ไปป่นหนึ่งพอดี เอาไปเสียบ ใช้ไม้เสียบ ฝางไฟ ปิ้งป่น เห็ดปวกเกิดพี่น้องเอ้ย เกิดอยู่โพนใหม่ๆ โพนนี่บ่เกิดพี่น้อง โพนนี่บ่มี เดี๋ยวไปเบิ่งโพนนี่ก่อน พวกนี้ก็บ่เกิดพี่น้อง นี่ โพนเดียว เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเห็ดอัน เห็ดระโงกพี่น้อง พาไปเลาะเบิ่งเห็ดระโงกอยู่ในโคก มาเลาะหาเก็บเห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกเหลืองระโงกขาวนั่นแหละ แต่นี่ผมว่ามันคือไอ้ เห็นไหม พี่น้องว่าแม่นไอ้เห็ดระโงกบ่ ผมว่าแม่นๆ อยู่เด้ เนี่ย เห็ดระโงกเลยนี่ เมื่อวานผมเอาอยู่นี่ละ ดอกใหญ่มัน เดี๋ยวสิพาเข้าในป่า ลองหาในป่าลองเบิ่ง แถวนอกๆ นี่อยู่ไกลนาเขาเจ้า ไก่นอนนา ไก่เขีย ก็ไปทางในลองเบิ่ง <coughs> เห็ดหยังน้อยนะ เห็ดระโงกพี่น้อง แต่ว่ามันถืกฝน ดอกมันบ่ใหญ่ ดอกมันน้อยๆ นะ ก็หาไปนำโคกนี่แหละ เอ้า เห็ดระโงกเหลืองเนาะพี่น้อง มันแม่นเห็ดหยังนี่ เห็ดหยังมันก็เป็นแบบนี้นะ ฮะ เห็ดหยังล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงกพี่น้อง ระโงกเหลือง <coughs> เนี่ย ระโงกเหลือง เนี่ย ดอกงามเลย ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ก็งาม ได้แต่ดอกขาบ่ได้ นี่ มีสองดอก โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่เห็ดอิหยัง เห็ดเผิ้งคือกันบ่ โอ้ บ่จักบ่เอาดอก <coughs> จะแม่นฮอยไก่เขี่ย ฮอยเขาเจ้าหาเห็ดเนาะ มันเอเล่อยู่ เสียงหมาอยู่นาเขาเจ้ามันเห่า มันพ้อเห็ดปวก ดอกหนึ่งพี่น้อง ปวกตาบ มีดอกเดียว เกิดอยู่โพน เขาเจ้าก็มาหาซุมื้อคือกัน โอ้ นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย เห็ดระโงก โอ้ คักแล้วพี่น้อง เบิ่ง ดอกบักใหญ่เลย เห็ดระโงก โอ้ งามงามครับ มีดอกเดียวพี่น้อง เห็นดอกเดียว หมดโคกแล้วพี่น้อง บ่มี บ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้ามาแต่ดึกพุ้น ได้สี่ห้าดอก นี่ สิได้กลับละบาดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้นะครับเด้อ สำหรับเช้านี้สิได้ลาไปส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ